สวัสดีครับ เอฟ ซี และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาปลดล็อก FRP หรือ Gmail ของ Vivo เข้าไปตรงที่ Wi-Fi ก่อนอื่นเราติดเมลแล้วครับมาตรงที่ Wi-Fi ใต้ Wi-Fi กดเข้าไป กดอะไรก็ได้ครับ แตะแช่ไว้ขึ้นมาเป็นหน้าเว็บเข้าไปที่หน้าเว็บนะโอเค ตัวนี้เคลียร์ออก ก็ต้องมาพิมพ์ข้างบนนะครับ ใช้คำพิมพ์ว่า FRP bypass สองพันยี่สิบสาม ก็ได้นะครับ แต่เราใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะเข้าหน้า Google ไป คือเราจะต้องเข้าไปหน้าตัวโปรแกรมที่เราเคยใช้งานให้ได้ก่อนครับในหน้า Google พอมาถึงหน้านี้มันก็จะมีหน้าเว็บไซต์เข้าไปนะครับนี่ครับ เราแตะเข้าไปเลย เลือกตัวตั้งค่าก่อนนะครับก่อนอื่นอนุญาตการเข้าไปที่ตัวตั้งค่า เสร็จแล้วเราเลือกตัวตั้งค่าในจุดนี้ มาเลือกข้างบนนี้คราวนี้วิธีการนะครับ เราจะต้องเข้าไปดูเวอร์ชันของเครื่องก่อนนะครับ ก็คือว่า Android เท่าไหร่ ถ้าเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะสามารถทำตามขั้นตอนตอนต่อไปได้ ถ้าเป็น Android สิบสอง สิบสาม ขึ้นมาก็จะเป็นคนละแบบครับ ย้อนกลับคืนมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับนี่ครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ตัวใส่ PIN นะครับ ใส่รูปแบบ ผมจะเลือกเป็นรูปแบบก่อนนะครับ เที่ยวแรก คือเลือกเป็นรูปแบบเป็นแบบตัว L เพื่อจะทำการเข้าไปในหน้านี้แล้วก็ไปรีเซ็ตเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ ติดรหัสไปก่อนนะครับ วางวางรูปแบบใหม่ไปก่อน มันก็จะให้ใส่เป็นชื่ออะไรก็มันจะดีดกลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จ แล้วคราวนี้ยังนะครับ เรายังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เราจะต้องไปที่ตัวตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ อนุญาตเข้าไปที่ตัวตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นรอบที่สองนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ตัวจะรีเซ็ตเครื่องครับ ในการไม่ใช่รีเซ็ตเครื่องครับ รีเซ็ตการตั้งค่า ถ้าไปรีเซ็ตเครื่องคือมันจะย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องทำอย่างนี้ครับ รีเซ็ตการตั้งค่าก็คือตัวไม่ใช่ตัวล่างสุดนะครับ ตัวนี้รีเซ็ตการตั้งค่าไป เมื่อเรารีเซ็ตการตั้งค่าไปแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้เครื่องมัน activate แล้วก็กลับขึ้นมาสู่หน้าปกติปกติก่อน แล้วเราจะต้องมาเริ่มเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การปลดของ Vivo มันจะสับสนนะครับ ถ้าใจร้อนไม่ได้ต้องทำตามขั้นตอนที่อย่างนี้นะครับ ถึงจะผ่าน ตรงนี้จะใช้เวลานานสักพักนะครับ กว่าเครื่องจะบูตขึ้นมาได้ ก็ต้องรอนะครับ โอเคครับมากันแล้ว อันนี้เราก็ถัดไปเหมือนเดิมนะครับ ไปตรง Wi-Fi ใส่รหัส Wi-Fi ใหม่ เพราะว่าเมื่อสักครู่การรีเซ็ตมันถูกรีเซ็ตไปแล้วนะครับ มันก็เลยต้องมาใส่รหัส Wi-Fi ใหม่อีกครั้งหนึ่ง รีเซ็ตการตั้งค่าไปแล้วมันจะเป็นการเริ่มเครื่องใหม่แต่ไม่ได้หลุดนะครับ ยังไม่หลุดจากเมลตอนนี้ โอเคครับ คราวนี้ก็จิ้มเข้าไปที่เดิมไปที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ รอบที่สอง ถ้าทำตามขั้นตอนพวกนี้ผ่านแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันก็จะขึ้นไปที่ หน้าเบราว์เซอร์นะครับ รอบแรกที่เราทำไปแบบนี้ก็เหมือนกันครับมันจะไม่ผ่านในรอบแรกนะครับเข้ามาเพราะว่าเรารีเซ็ตการตั้งค่าไปแล้วกลับมาที่รอบสองแล้วก็มาพิมพ์หาเหมือนเดิมครับ เพื่อจะเข้า หน้าเว็บไซต์ โอเคเลือก สองพันยี่สิบสาม เพื่อจะเข้าไปตัวหน้าเว็บไซต์ที่เราเข้ารอบแรกที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราจะก็จะไปทำรหัสอีกเหมือนเดิม พอมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับคราวนี้เราก็มาเลือกนะครับตัวที่จะเข้าไป ใส่รหัสเราก็เข้าไปที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อจะไปใส่ รหัสผ่านหรือว่ารูปวาดใหม่อย่างนี้ผมจะใส่เป็นรหัสผ่านอลองเที่ยวนี้ ใส่เป็นศูนย์สี่ตัวนะครับตามที่มาเนี่ย คืออันนี้รอบที่สองนะครับที่เรามาใส่รหัสแล้ว ถ้าดูเข้าใจแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆหน่อย เราก็มาใส่อันนี้เหมือนเดิมครับใส่ ชื่อเล่นอะไรเหมือนเดิมตามนี้ชื่อเพื่อนนะครับเสร็จแล้วแล้วก็ ไปเหมือนเดิม มันก็จะเป็นการใส่รหัสไปเมื่อสักครู่นะครับเมื่อเสร็จแล้วเราแตะข้างบน นะครับมันก็จะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมอ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ย้อนกลับเลย หลังจากที่เราทำรอบที่สองเสร็จแล้วนะครับรอบแรกผ่านไปทำตามขั้นตอนที่พาทำ พอมาถึงรอบที่สอง มันก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับที่เราจะ activate เข้าไปในหน้านั้นได้ คราวนี้ เนี่ยมาถึงตัวนี้ข้ามนะครับ มันก็จะสั่งให้เรา ใส่รหัสนะครับคอยดูนะครับ เห็นไหมขึ้นมาให้ใส่รหัสที่เราทำเมื่อกี้ก็ใส่ไปนะครับศูนย์สี่ตัว เสร็จแล้วก็กดไปนะครับอันนี้มันอยู่ฝั่งนี้โอเค พอกดไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคราวนี้มันจะเป็นหน้านี้ก็ข้ามนะครับเห็นไหมก็ข้ามตัวนี้ได้ นี่คือวิธีการปลดล็อก FRP หรือ bypass Gmail ให้มันผ่านไปได้นะครับของเครื่อง vivo ที่เป็น Android สิบเอ็ด หลายๆรุ่นนะครับวันนี้ก็มาฝากกันแค่นี้ขอบคุณมากครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบกันแค่นี้ครับเจอกันวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ